สวัสดีครับผมมีอยู่กับเฮาที่อำเภอรกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผมก่อนหน้างาน,นครับดีดสลาแปดต้นนะครับผมดีดขึ้นอีกประมาณน่าจะอาจารย์บอกว่าอยากได้ซ้อม,มทาสิบนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเสาต้นนั้นนะครับเฮาก็ต้องดีดขึ้นเมื่งเรื่อยๆนะครับผมเดี <c oughs> มันสีได้ระยะต่อไรนะครับ จะเป็นการตัดเสานะครับต่อไปตัดแล้วกระดีดขึ้นนะครับแล้วก็เอาทอยหินเหมือนเดิมทอหินตัวนั้นนะครับเหมือนเดิมนะครับมาลอเสาต่อนะครับก็จะเป็นข้านปูนนะครับข้านอานา40คุณ20บนันบเสากลมนะครับผมก่อแปต้นนะครับ นาความยาวตาจะหกมเกินแปดเมตรนะค,รความยาวน่าจะเจ็ดเมตรความกว้างก็น่าจะสี่เมตรนะครับสี่เมตรห้าเมตรนะครับประมาณนี้นะครผมความกว้างน่าจะมุมเมตรยู่หรอครับความกว้างน่าจะหกเมตรแต่ความยาวมากเกินแปดเมตรนะคิดว่านับคร่าวๆ จะประมาณนี้นะครับ้างานที่กระนวลนะครับจังหวัดคอนแก่นนะครับผมก็บรรยากาศดีนะครับอยู่กลางเขานะครับยังมาถึงยอดเขานะครับอยู่กลางเขาอยู่ก็สรับเบอร์ติดต่อนะครับ03-631167นะครับรับงานท่อไทยนะครับ สิ่งลูกสร้างต่างๆนะครับผมจะเป็นสิ่งผูกสร้างยังก็ได้นะครับตามาดนกได้เมื่จะเป็นกําแพงจะเป็นยังก็ตามาดหนกได้นะครับโทรมาสอบถามก้อนใดนะครับเบอร์ติดต่อ03363167ครับหรือจะแอดไลน์นะครับมาสอบถามยละเอียดก้อนใดนะครับตามเบอร์โทรเลยนะครับผมมาสอบถามใดนะครับว่าเออจังแจังสีหนกได้บ่รับให้คำปรึกษานะครับ ก <pour S 2> ็เด <uyor> <zone> <aaa> ี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยๆนะอาจจะเป็นคลิปเดียวนะครับผมก็เริ่มดีดลอยแล้วนะครับผมแปดสิบเซนแล้วนะครับดีดลอยขึ้นนะครับผมก็ยังเหลืออีกประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็จะรีดขึ้นจนสุดลอกนะครับผมเสาด้านข้างนะับเป็นเกณฑ์นนะครับน่าจะเหลืออีกประมาณหนึ่งเมตรนะครับค่อยจะได้นะครับไปตัดใล้กองเห็นกองอีกตัวมังเห็นไหมยุกองไปเก็บไปประเทศโอ้ไฟตัดมัไนไปตัด เอาสายไปสิก,ก็ระยะตอนนี้นะผมก็ขึ้นได้แปดสเส้นแล้วนะครับก็ยังเหลือปร,ประมาณเมตรกัวนะครับก็ไฟโซลาเซลล์นะครับอันตัดนะครับ ได้ใส่เครื่องปั่นไฟแทนครับก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับเป็นเป็นวัดนะครับสาราก็ใหญ่อยู่นะครับคุณสารายู่บนนครับดู่นะมีหยอดเขาเลยนะครับสาราอ่านี่ก็เป็นที่พักนะครับพักที่นี่นะครับเมื่อคืนมาถึงนะครับกะคำนะครับก็ได้พักที่นี่นะครับ สำหรับงานน้านี่นะครับผมก็อยุกกระนวนะครับอำเภอกระนวนจังหวัดคอนก่นนะครับสนใจติดต่องานนะผมศูนย์เก้าสามศูนย์หกสามหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดนะครับรับงานทั่วไทยนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยนะครับก็เริ่มไล่ระดับนะครับก็เริ่มไล่ระดับนะครับผมทีต้องการนะครับ นี่นะครับเป็นเกียนครับน้ำคิดว่าน่าจะไหลนะครับอลิการดมึงนะครับก็จากพื้นน้ำขึ้นไปประมาณสองเมตรนะครับก็ถือว่าถมหัวค้นเลยนะครับผมคนมาถึง2เมตรแน่นอนนะครับ สุดชัดนะครับผมงานนี้นะดีซาร่านะต่อเสานะเสามาเรียบร้อยนะครับทั้งเหล็กนะครับสิบสองมิลนะครับเหล็กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับเบอร์ที่ต่อนะตามนั้นเลยนะครับผมศึกษาสามศูนย์หกสามหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดนะร,รับงานทั่วไทยนะครับผมอาจจะมีเหล้าคนละไทยนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ระดับเซตตเอเหล็กใส่ต่อใส่นะครับเดี๋ยวทายให้มึองอีกแค่นึงนะครับ